สานฝันเด็กไทย ลิซ่าสนับสนุนการศึกษาสร้างโรงเรียนสอนเต้นในบุรีรัมย์บ้านเกิด ลิซ่า BLACKPINK เป็นหนึ่งในสาวไทยที่สร้างชื่อเสียงและเผยแพร่วัฒนธรรมไทยสู่สายตาคนทั่วโลก ผ่านทาง เอ็ม วี เพลงโซโล่แรกของเธอ ลลิสา แถมยังไม่เคยทิ้งไทยช่วยสานฝันเด็กน้อยในจังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดสำนักข่าวยอนฮับรายงาน ลิซ่า BLACKPINK เข้าร่วมโครงการกับมูลนิธิเกาหลีใต้ เปิดบัญชีออนไลน์รวบรวมเงินบริจาค เพื่อระดมทุนช่วยเหลือพร้อมสนับสนุนการศึกษาของเด็กๆในจังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดของเธอ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นประโยชน์ต่อเด็กด้อยโอกาส มีพื้นที่ในการเรียนรู้ที่ปลอดภัย และมีสุขภาพที่ดี โครงการ Dream Space เป็นความร่วมมือระหว่างองค์กรส่งเสริมการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนานาชาติแห่งเกาหลี ร่วมกับมูลนิธิและ วาย จี Entertainment ต้นสังกัดของ BLACKPINK โดยวางแผนที่จะสร้างพื้นที่ผสมผสานวัฒนธรรมระหว่างไทยและเกาหลี หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร ที่โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม จังหวัดบุรีรัมย์ จากการสัมภาษณ์ลิซ่ากล่าวว่า ฉันอยากให้เด็กๆทุกคนสามารถวิ่งเล่นอย่างสนุกสนานได้อย่างอิสระ ในสภาพแวดล้อมการศึกษาที่ดีขึ้น เพื่อที่ช่วยให้พวกเขาสามารถทำตามความฝันอย่างไร้ข้อจำกัด ฉันต้องการให้กำลังใจ ผลักดัน พร้อมทั้งสนับสนุนความฝันอันล้ำค่าเหล่านั้นของเด็กหลายคน มูลนิธิกล่าวว่าจะทำการปรับปรุงห้องเรียน ห้องสมุดและห้องน้ำ เพื่อให้เด็กนักเรียนสามารถเรียนรู้ในสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นได้ พร้อมจัดหาอุปกรณ์การศึกษา ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ โปรเจคเตอร์ และอุปกรณ์มัลติมีเดียอื่นๆอีกมากมาย ที่ช่วยอำนวยความสะดวกด้านการศึกษานอกจากนี้ ลิซ่ายังวางแผนที่สร้างสถาบันสอนเต้นเคป๊อป โดยมีครูผู้สอนเป็นชาวไทยอีกด้วย การบริจาคผ่านทาง Happy Bean จะถูกนำไปใช้ในการปรับปรุงสภาพแวดล้อมทางการศึกษาของเด็กในต่างประเทศ โดยเริ่มจากประเทศไทย เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ สัมผัสกับวัฒนธรรมที่หลากหลาย และเติมเต็มความฝัน และอนาคตที่ดีกว่าเดิม ในสภาพแวดล้อมทางการศึกษาที่ดีขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด